ตอนที่ 13 ข้อแลกเปลี่ยน หลังจากบทเรียนบทรักผ่านไปอีกครั้ง เสี่ยวไปก็นอนกอดหยางเจิ้นเอาไว้ แบบนี้ตลอดไปได้ไหม หืมแบบไหน หยางเจิ้นหันหน้ามามองเสี่ยวไป ด้วยสีหน้าที่ไม่เข้าใจ ก็เป็นแบบนี้ไง อยู่กับฉันไปตลอด ฉันจะไม่แต่งงานกับใคร แค่มีนายก็พอ ฉันคิดว่า ฉันชอบนายแล้ว หยางเจิ้น คุณไป หยางเจิ้นตกใจกับคำที่เสี่ยวไปพูด ชอบอย่างนั้นหรือ หรือว่าชอบแต่เฉพาะเรื่องที่เพิ่งทำกันเมื่อสักครู่นี้ ฉันอยากทำแบบนี้กับนาย ไปทุกๆวัน เสี่ยวไปพูดออกมาแบบนั้น คุณแค่ชอบบทเรียนเรื่องความรักสินะ ไม่ ฉันไม่ได้อยากมีแบบนี้กับใคร ฉันถามใจตัวเองแล้วหยางเจิ้น ฉันเป็นแค่กับนาย คุณแน่ใจแล้วเหรอ อืม ถ้าผมไม่ให้คุณทำแบบนี้ไปอีก1 ปีล่ะ คุณจะยังต้องการผมอยู่ไหม ทำไมล่ะ ตอบมาสิครับ ถ้าผมไม่ให้คุณทำแบบนี้ไปอีก1 ปี คุณจะรอได้ไหม ก็ถ้านายบอกว่าหลังจากครบปีแล้ว นายจะมาอยู่ตรงนี้ ฉันก็จะรอ หยางเจิ้นได้ฟังก็ยิ้ม เสี่ยวไปกระชับอ้อมกอด แค่อยู่ตรงนี้ อยู่กับฉัน ฉันจะรอวันที่นายพร้อมนะ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าหวาน เสี่ยวไปก้มลงมาหอมแก้มนิ่มอย่างคนรักใคร่ แล้วก็ยกกายคร่อมทับหยางเจิ้น เขาบรรจงจูบลงเบาๆที่หน้าผาก ฉันชอบนาย สายตาทั้งคู่นั้นสบกัน เสี่ยวไปจูบเบาๆที่จมูกโด่งคมของหยางเจิ้นอีกครั้ง1 ปีนับจากนี้ ฉันรับปาก ยืนยันด้วยเกียรติของฉัน ด้วยหัวใจของฉัน ฉันจะรอ ครับ ถ้าเกิดว่าคุณรอได้ ผมจะให้โอกาสคุณนะ เช้าวันใหม่ เสี่ยวไปขับรถไปส่งหยางเจิ้นที่บ้าน ทั้งคู่ก็จับมือกันล่ำลา ฉันอยากมาอยู่กับนายจัง หืม ไม่ได้หรอก คุณก็มีงาน ผมก็มีงานนี่ ฉันขับรถมาหาได้ทุกวันเลย ถึงคุณมาได้ คุณก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ ได้กอดก็ยังดีนี่ ไม่เอาหรอก เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย หยางเจิ้นหันหน้าหนีหลบสายตาด้วยอาการหน้าแดง นายเป็นเมียนี่ ถึงขั้นนี้แล้ว พูดอะไรของคุณ ก็ถ้านายพร้อม นายบอกฉันนะ อืม ส่งหยางเจิ้นไว้แล้วก็กลับบ้าน คนร่างบางยิ้มแล้วก็มองตามรถที่แล่นออกไป ถ้าเกิดคุณพิสูจน์ให้เห็น ว่าไม่ใช่แค่ร่างกายผมที่คุณต้องการ ผมจะบอกข่าวดีกับคุณนะ คุณไป หยางเจิ้นพูดไล่หลังไปแบบนั้น ที่บ้านของเสี่ยวไป ลูกไป ม้ามีธุระสำคัญจะคุยด้วย ครับ กับหยางเจิ้นน่ะลูกทั้งสอง ม้ารู้เหรอ ม้าจะไม่บังคับใจลูก เรื่องนี้จะผ่านไปได้ แต่ว่ามีข้อแม้ เราจะคุยกันครั้งนี้แค่ครั้งเดียว ครับ ข้อแม้อะไรเหรอ ลูกต้องยอมมีทายาทกับหลี่เจินนะ แต่ว่าผมไม่ แลกกันมาจะไม่ขอร้องลูกอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้นะมันคือข้อแลกเปลี่ยน มาไม่มีทางเลือก และลูกก็ไม่มีทางเลือกอีกแล้วนะลูกไปนะ แลกกัน แค่มีลูกให้ม้า แค่คนเดียวก็พอ ตอนที่14ทางเลือกสุดท้าย ได้ยินสิ่งที่ผู้เป็นแม่พูดจบ เสี่ยวไปก็ยืนนิ่งค้างไป ข้อแลกเปลี่ยนที่แสนจะเจ็บปวดหัวใจ จะให้เขาไปอยู่กับผู้หญิงสักคนเพื่อให้ได้ทายาท เหมือนเป็นการอุ้มบุญอะไรแบบนั้น ทางเลือกเดียวที่มีอยู่มันช่างแสนทรมานหัวใจของเสี่ยวไปยิ่งนัก คนร่างสูงพยักหน้าอย่างคนจำยอม แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆ ที่ห้องนอนห้องใหญ่ เสี่ยวไปนอนคิดไม่ตก แค่นอนกับผู้หญิงคนหนึ่ง แค่มีทายาทเรื่องมันก็จบ เขาก็จะได้เลือกชีวิตแบบคนรักกับหยางเจิ้นตามที่เขาต้องการได้ เรื่องนี้ควรจะบอกหยางเจิ้นหรือไม่ หรือควรจะเก็บเป็นความลับเอาไว้ดีล่ะ หยางเจิ้น ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ หยดน้ำตาใสๆมันไหลลงข้างแก้มของเสี่ยวไป คนเข้มแข็งไม่เคยอ่อนแอมาก่อน บัดนี้นอนร้องไห้ เพียงเพราะไม่อยากอยู่กับใครคนอื่น หากพ่อกับแม่รู้ก็คงจะขบขันไม่น้อย กับแค่ผลิตทายาท ชายชาตรีอย่างเขาไม่น่าจะยากแม้สักนิด เหตุใดมานอนร้องไห้อยู่แบบนี้ วันต่อมาพอเสี่ยวไปลงมาจากห้อง ก็พบว่าครอบครัวนั่งรอกันพร้อมหน้าแล้ว แล้วก็มีหญิงแปลกหน้าที่ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ามาทำอะไร ลูกไปมาพอดีเลยลูก มาม่าสีหน้ายิ้มแย้มผิดกับเมื่อวานโดยสิ้นเชิง ในเมื่อตกลงกันแล้ว เสี่ยวไปก็จะต้องทำตามนั้น เขาเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหารข้างๆกับผู้หญิงคนนั้น นี่หลี่เจิน แม่เป็นผู้แนะนำ ครับ เดี๋ยวผมกลับมาจากทำงานวันนี้ค่อยเริ่ม แค่ผลิตทายาทใช่ไหม ไม่ต้องรู้จักกันมากก็ได้มั้ง เสี่ยวไปพูดออกมาแบบนั้นด้วยอาการมือสั่นระริก จับช้อนจับส้อมกินข้าวแทบจะไม่อยู่ เขาหายใจแรง ก้มหน้ากินข้าวอย่างคนฝืดคอ ไม่มองหน้าผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านข้างด้วยซ้ำไป กินไปสองสามคำก็ลุกขึ้น เตรียมไปทำงาน ทิ้งไว้ก็แต่สีหน้าที่หนักใจของพ่อกับแม่ เดี๋ยวเธอไปรอคุณไปที่ห้องนะ ได้ค่ะ ว่าจ้างรับให้มีลูกให้ ผู้หญิงที่รูปร่างเหมาะแก่การเป็นแม่พันธุ์ที่ดีคนนั้น ทำแบบนี้จะดีแน่หรือคุณ พ่อพูดขึ้นมาเบาๆท่ามกลางความเงียบของสองคน ลูกไปชอบกับหยางเจิ้นเราหมดหวังแล้วว่าเขาจะแต่งงานกับใครสักคนในเวลาที่เหมาะสม เขาไม่มีทางมีทายาทหรอก ฉันทำเพราะจำเป็นนะคะคุณ คอยดูเขาไว้หน่อยก็แล้วกัน ผมไม่อยากให้ลูกทุกข์ใจจนหาความสุขไม่ได้ ความสุขของลูกเราจะคืนให้เขา จบเรื่องนี้หากว่าลูกจะเลือกทางเดิน ถึงขั้นจะแต่งงาน แม้จะเป็นผู้ชาย ฉันก็จะยินดีด้วยใจของฉันเองเลยล่ะ ยามเย็น เสี่ยวไปก็กลับบ้านช้ากว่าปกติ เขาขับรถไปที่บ้านของหยางเจิ้น คนร่างบางที่เพิ่งกลับมาจากมหาวิทยาลัยกำลังจะเดินเข้ารั้วบ้าน เห็นหน้าเสี่ยวไปที่ดูทุกข์หนักก็เดินไปหา เป็นอะไรครับ มีอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ทั้งคู่สนิทกันมากขนาดที่เห็นสีหน้าก็เข้าใจความรู้สึก เสี่ยวไปไม่พูดแต่เข้าไปกอดหยางเจิ้นเอาไว้แน่น ซุกหน้าเข้าหาไหล่เล็ก หยางเจิ้นตกใจเล็กน้อย ค่อยเอามือลูบหลังเสี่ยวไปเบาๆ ฉันไม่ได้ชอบนายแล้ว หยางเจิ้น ครับ ได้ฟังประโยคที่ออกจะสั่นนั้น หัวใจก็กระตุกวูบ คนยิ่งอาการไม่ค่อยดีแทบจะขาอ่อนเป็นลมอยู่แล้ว ผมเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นเรื่องนั้นคุณก็ลืมมันไปเถอะ ไม่ ฉันไม่ได้ชอบนาย แต่ว่าฉันรักนาย ฉันรักนายแล้วหยางเจิ้น คุณไป เขากอดหยางเจิ้นไม่ยอมปล่อย ราวกับจะถ่ายเทความอัดอั้นในใจให้ทุเลาเบาลงบ้าง คุณปล่อยก่อนนะครับ มือเล็กค่อยๆแกะมือของเสี่ยวไปออก แล้วทั้งคู่ก็เข้าไปคุยกันในรถ มีอะไรคุณบอกผมได้นะ ถ้าเผื่อว่าผมจะช่วยรับฟังคุณได้ มือเล็กๆนั้นจับมือเสี่ยวไปเอามากุมไว้ การกระทำของหยางเจิ้นนั้นไม่ต้องเอ่ยออกมาก็รู้ ว่าหยางเจิ้นนั้นรักเสี่ยวไปไปแล้วเช่นกัน ถ้าเกิดว่าฉันจะต้องนอนกับใคร เพราะว่าจะต้องผลิตทายาทให้มาม่ากับป๊าป๊าล่ะ นายรู้สึกยังไง ก็คงจะดีแหละครับ ความจริง มันก็ควรจะเป็นแบบนั้น หยางเจิ้นพูดออกมาแบบนั้น ทั้งที่รู้สึกหน้าร้อนแรงจนจะสุกเอาให้ได้ หัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่อยู่ ปากสั่น เสียงสั่นไปหมด นายเสียใจหรือเปล่า นายอนุญาตหรือเปล่า ผม เอามาจากหัวใจของนายเลย อย่าโกหกฉันนะ บอกความรู้สึกของนาย ขอร้อง เสี่ยวไปพูดด้วยสายตาอ้อนวอน ทำหยางเจิ้นรู้สึกสั่นไปทั้งใจ ก็คงไม่มีใครอยากให้คนที่เรารัก ไปมีอะไรกับใครหรอกครับ เพียงแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว ถ้ามันไม่มีทางเลือก มีสิ ไปกับฉัน เสี่ยวไปขับรถออกจากบ้านของหยางเจิ้นทันที ที่บ้านของเสี่ยวไป พ่อกับแม่กำลังรอลูกชายกลับบ้าน พอเสี่ยวไปมาถึงพร้อมจูงมือหยางเจิ้นเข้าบ้านมาด้วย ทำทั้งสองคนอึ้งไม่น้อย พวกเขาไม่ได้รังเกียจหยางเจิ้น แต่ว่าตอนนี้เรื่องราวมันยังคงตึงเครียดจนถึงที่สุด ลูกไป ครูเจิ้น สวัสดีครับ คือผม คนนี้คนเดียวเท่านั้นที่ผมอยากอยู่ด้วย ผมอยากนอนด้วย แล้วก็ผมก็อยากแต่งงานด้วย เสี่ยวไปพูดเสียงดัง เรื่องนี้เราคุยกันแล้วนี่ลูก มาคิดว่าเรื่องนี้ครูเจิ้นไม่เกี่ยวนะ คุณไปผมจะกลับบ้าน เสี่ยวไปพยายามหยางเจิ้นพยายามจะบิดมือออกจากการเกาะกุม แต่เสี่ยวไปก็ไม่ยอมปล่อย ถ้ามาต้องไปนอนกับใคร เพื่อจะได้มีน้องให้ผม มีทายาทอีกคนมาม้าว่ายังไง ลูกไป พ่อกับแม่ดุเสียงดัง มารู้ใช่ไหมว่าป๊าน่ะยังมีลูกได้ ให้ป๊ามีได้ไหมล่ะครับ มารับได้ไหมล่ะ หยุดก้าวร้าวกับมาหน้าลูกไป พ่อเริ่มขึ้นเสียงดุเสี่ยวไป แม่ก็ยืนปากสั่นด้วยความจุกลึกอยู่ในอก มาเข้าใจความรู้สึกเราหรือเปล่า ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน อย่างเจิ้นเขาจะเจ็บปวดแค่ไหนอะครับ ผมไม่เป็นไรหรอกนะปล่อยนะคุณไป ผมจะกลับบ้าน อย่างเจิ้นตาแดงเหมือนจะร้องไห้ เสี่ยวไปเองก็เหมือนจะร้องไห้เช่นกัน มาไม่ยอมหรอก ผู้เป็นแม่ก้มหน้าตอบออกมาแบบนั้น มาผมทำไม่ได้หรอก เสี่ยวไปร้องไห้ออกมาจริงๆ เรามีเงินมากมาย ทำไมถึงไม่พาหยางเจิ้นไปหาหมอล่ะครับ บางทีอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ นะครับมา นะป้านะ ผมอยากมีลูกกับแค่คนนี้คนเดียว คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ผมทำไม่ได้หรอก กับคนอื่นอะผมทำไม่ได้จริงๆ เสี่ยวไปคุกเข่าลงอ้อนวอน มือก็ไม่ยอมปล่อยมือหยางเจิ้น ทุกคนต่างอยู่ในภาวะที่กดดันอย่างมาก หยางเจิ้นก็เครียดจนเป็นลมล้มลงไป คุณผมหยางเจิ้น ทุกคนร้องเรียกเสียงดังเมื่อเห็นหยางเจิ้นนั้นเป็นลมล้มลง หมอก็ถูกตามมาตรวจเป็นการด่วน พอตรวจอาการหยางเจิ้นโดยละเอียดแล้ว ยังไงก็อย่าให้เขาเครียดมากนะครับ มันอาจจะไม่ดีกับเด็กด้วย เห็นคุณหมอพูดออกมาแบบนั้น ทุกคนก็ได้แต่อึ้ง เด็ก เด็กอะไรหรอครับ?